สวัสดีค่ะ วันนี้หมีกุ๊กกิ้งก็มาพบกับทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะหมีกุ๊กกิ้งก็จะมาแฉค่ะ แฉว่าใครอยู่เบื้องหลังของการชุมนุมของเด็กๆเยาวชนนะคะ ของม็อบเหล่านี้นะคะ ซึ่งส่วนมากก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆและเยาวชนของของประเทศนะคะ มี YouTube หลาย YouTube นะคะ ก็คงจะแฉไปแล้วนะคะ ซึ่งก็แฉได้ได้ถูกต้องนะคะ มีกุ๊กกิ้งว่าเขาแฉได้ถูกต้องนะคะ ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการชุมนุมประท้วงครั้งเนี่ย ก็คือรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ แล้วก็นายกนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาคนนี้ค่ะ ที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมประท้วงในครั้งนี้ เพราะถ้าไม่มีนายกที่ที่แย่ที่ซามที่เลวอย่างนี้นะคะ ประเทศชาติไม่ขับเคลื่อนอะไรเลยงบประมาณหายหายแล้วก็เข้าพกเข้าห่อในพวกพ้องของตน ในพวกทหารงบประมาณทหารนี่จะเยอะสุด อันนี้ที่เห็นเห็นนะคะ และที่เข้าไปสู่พวกพวกชั้นใหญ่ๆ ก็คือพวกนายทหารใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่เราไม่เห็นอีกล่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือเขามาเพื่องาบงบประมาณนะคะ ไม่ได้มาเพื่อพัฒนาประเทศ เพราะประเทศไม่ได้รับการพัฒนาอะไรเลยนะคะ นายกที่ห่วยอย่างนี้นะคะ และรัฐบาลที่ห่วยอย่างนี้นะคะ ที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมประท้วงของม็อบชุดนี้ค่ะ ของเด็กๆและเยาวชนเหล่านี้ค่ะ การที่ม็อบของเด็กๆและเยาวชนเหล่านี้นะคะ ที่ล่วงไปถึงเอ่อหมายถึงพูดล่วงกล่าวล่วงเกินไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ก็เพราะคนเหล่านี้อีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ที่รับใช้ใกล้ใกล้เท้าอะค่ะ ใกล้พระบาท แล้วคนเหล่านี้มันเลวอย่างเงี้ย มันซามอย่างเงี้ย มันไม่พัฒนาประเทศอย่างเงี้ย มันงาบงบประมาณอย่างเงี้ย เขาก็เลยว่าไปถึงเบื้องบนเลยนะคะ การที่ในสมัยก่อนนะคะที่เอ่อเอาไม่ได้ในฝรั่งเศสหรือฝรั่งเศสนะคะ ในสมัยดึกดำบรรพ์เลยนะคะ ที่สถาบันกษัตริย์หรืออะไรเงี้ยที่เขาจะเสียหายหรือล้มหายไปเนี่ย เกิดจากคนที่ใกล้ชิดเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ทำตัวไม่ดีหรือเอ่อไม่ไม่ดูแลประชาชน หรือทำร้ายประชาชนแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าคดโกงอะค่ะ เอาเงินเอาเงินเอาทองไปเอาเงินคือแทนที่จะเป็นเงินทองของประชาชนเนี่ยกลับขโมยไปอย่างเงี้ยค่ะปล้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะทำให้ในดึกดำบรรพ์นะคะ ที่สถาบัน หรือ ระบอบกษัตริย์เนี่ยที่หายไปได้อะค่ะก็เพราะคนเหล่านี้นะคะ ก็เพราะคนเหล่านี้ค่ะที่รับใช้ใกล้ชิดเอ่อเบื้องพระบาทของ กษัตริย์หรือสถาบันกษัตริย์นั้นนะคะก็เพราะคนเหล่านี้เป็นคนเลวอะค่ะที่คดโกงแล้วก็ปล้นเงินของประชาชนไป ก็จะกระเทือนก็คือจะกระทบไปถึงเบื้องบนนะคะเพราะคนเหล่านี้เป็นคนใกล้ชิดใช่ไหมคะและอย่างที่หมีกุ๊กกิ้งบอกว่ามันมีโจรเข้ามาแทรกซึมอยู่ในสถาบันกษัตริย์โดยวิธีต่างๆเช่นการแต่งงานอย่างนี้ค่ะยิ่งทำให้สถาบันกษัตริย์สั่นคลอนอย่างมากเลยค่ะแล้วก็สั่นคลอนมา มาพอสมควรแล้วด้วยมานานมากอะค่ะ แล้วก็ ทำให้สถาบันกษัตริย์มัวหมองอย่างมากเลยค่ะที่พวกเอ่อมหาโจรปลวกนรกอะไรพวกนี้ค่ะที่เข้าไปแทรกซึมอยู่ในสถาบันกษัตริย์อะค่ะพวกนี้ทำให้สถาบันกษัตริย์มัวหมองอย่างมาก และทำให้เราคนทั่วไปเขามองผิดมองถูกเลยนะคะว่าว่าไหนข้าวไหนขี้อะไรเงี้ยเขาปนกันปะปนอยู่ในนั้นน่ะน่ากลัวแค่ไหนล่ะ เขาถึงหลายคนที่มองสถาบันกษัตริย์เสื่อมเสียมากเพราะคนพวกนี้ค่ะที่เหมือนขี้อะค่ะที่เข้าไปปะปน ทำอย่างไรล่ะจะต้องมี การแก้ไขอะค่ะ กษัตริย์องค์ไหนล่ะจะมาแก้ไข ใช่องค์ปัจจุบันไหม เราหวังพึ่งได้ไหมหรือรอเก้าเนี่ยแต่ท่านก็ไปแล้วอะค่ะทรงเสด็จสู่สวรรค์แล้ว แล้วรัชกาลรัชกาลต่อไปล่ะ จะต้องมีการแก้ไขนะคะไม่งั้นก็จะหมองหมองมัวมัวค่ะก็จะถูกคนเขาติฉินนินทาไปเรื่อยๆอะค่ะ เด็กๆและเยาวชนหรือม็อบเนี่ยอย่าทำผิดกฎหมายนะคะอย่างไรหมีคุกกิ้งอยากจะบอกว่าสถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันที่ดีค่ะเป็นสถาบันที่ดีงามที่งดงามนะคะเราต้องพยายามมีไว้ทั้งๆที่มันมีขี้มีปลวกนรกมีสัตว์นรกมีปลวกนรกเนี่ยเข้าไปแทรกซึมเราต้องช่วยสถาบันนี้กันหน่อยนะคะก็คืออย่าไป อย่าไปทำร้ายอ่ะมันคือเหมือนกับว่าตรงส่วนเนี้ยตรงตรงส่วนเนี้ยเป็นเฮดนะคะเป็นส่วนหัวส่วนหัวตรงเนี้ยเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งร้ายนะคะแล้วทีนี้เนี่ย มะเร็งร้ายเนี่ยถ้าเราตัดหัวทิ้งเนี่ยตายเลยนะคะประเทศเรา พินาศย่อยยับไปได้เลยนะคะ เราจะรักษามะเร็งตรงนี้ยังไงเราต้องตัดชิ้นเนื้อร้ายนะคะไม่ใช่ตัดหัวทิ้งนะคะ เป็นที่ส่วนหัวมันเป็นคือสิ่งที่สำคัญมากอะค่ะตัดหัวทิ้งไม่ได้นะคะ ต้องตัดชิ้นเนื้อร้ายมะเร็งร้ายนะคะถ้าเด็กๆเยาวชนนะคะไม่ใช่หมอใช่ไหมคะยังมองยังมองชิ้นเนื้อไม่ออกว่าตรงมันอยู่ตรงไหนนะคะก็อย่าไปยุ่งกับสถาบันนี้เลยค่ะ นะคะ ให้ ให้เป็นม็อบที่โจมตีไปที่รัฐบาลห่วยๆ ประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเงี้ย เร็วๆอย่างเงี้ยแล้วก็รัฐบาล ห่วยๆอย่างเงี้ยแล้วก็นายกห่วยๆอย่างเงี้ยให้โจมตีตรงนี้ค่ะอย่าไปโจมตีสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นส่วนหัวนะคะ เราจะต้องกำจัดมะเร็งถ้าเรา ยังตัดชิ้นเนื้อร้ายหรือยังมองหาชิ้นเนื้อไม่ได้เนี่ยเราอย่าไปยุ่งส่วนนี้นะคะ นักร้อง แรปเปอร์ที่ร้องประเทศกูมีนะคะอย่าให้มันจับตัวไปนะคะเพราะว่า เด็กๆเยาวชนเหล่านี้ค่ะที่ร้องเพลงแรปเปอร์ค่ะร้องเพลงได้ถูกต้องนะคะและไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเหมือน เหมือนชั่วร้ายอ่ะสัตว์นรกอ่ะมาอาศัย มาอาศัยเป็นนายกมาอาศัยเป็นรัฐบาลแล้วก็มางาบงบประมาณ เอาไปสวาปามกันเนี่ยนะคะ ก็ ด่ามันได้นะคะอย่าให้มันจับตัวไปนะคะพวกเนี้ยมันคิดว่ามันเป็น เป็นกษัตริย์อะค่ะ เหยียบเหยียบเหยียบหัวมันเลยค่ะอย่าให้มันจับตัวไปนะคะเหยียบหัวมันนะคะให้มันรู้ว่า ค่ะมันไม่ใช่เป็นกษัตริย์เป็นเจ้านายเรานะคะ มันก็คือเป็นพวกปลวกนรกอะค่ะอย่าให้มันจับตัวไปนะคะสู้กับมันนะคะ พวกสัตว์นรกเหล่านี้นะคะมันไม่ใช่กษัตริย์นะคะไม่ว่าจะอดีตชาติหรือในอนาคตชาติอะไรมันก็ยังไม่ใช่กษัตริย์นะคะมันเป็นพวกสัตว์นรกมาเกิดนะคะแต่มันคิดว่ามันเป็นกษัตริย์อะค่ะก็เหยียบหัวมันเลยนะคะให้มันรู้ว่ามันไม่ใช่กษัตริย์นะคะมันเป็นแค่สัตว์นรกนะคะแล้วก็เพราะที่มันเป็นสัตว์นรกก็เพราะว่ามันมาทำร้ายประชาชนทำร้ายประเทศชาตินะคะมาสวาปามงบประมาณนะคะฆ่าเอาไปกินกันเองนะคะฉะนั้นอย่าให้มันจับตัวไปนะคะสู้กับมันค่ะ มันไม่ใช่เจ้านายเรานะคะมันไม่ใช่กษัตริย์นะคะ สู้กับมันค่ะไอ้พวกโปกนรกสัตว์นรกพวกนี้ค่ะ แม้ว่ามันแอบอ้างว่ามันมาจากการสั่งการของกษัตริย์ก็อย่าไปเชื่อมันนะคะ กษัตริย์นะคะจะดูแลประชาชนนะคะรักประชาชนเหมือนลูกนะคะ กษัตริย์จะไม่ทำร้ายประชาชนหรอกค่ะที่มันแอบอ้างที่สัตว์นรกพวกนี้ทำตัวได้สัตว์นรกมากและแอบอ้างกษัตริย์อย่างเงี้ยคือเป็นการแอบอ้างนะคะสู้มันค่ะอย่าไปเชื่อมันนะคะว่ากษัตริย์สั่งการเพราะว่ามันทำเลวทำทรามอย่างเงี้ยประชาชนเล่นงานมันได้ค่ะประชาชนไม่ได้ไปยุ่งกับกษัตริย์นะคะแต่เล่นงานสัตว์นรกอย่างพวกมันแต่พวกมันจะแอบอ้างอำนาจของกษัตริย์มาทำร้ายประชาชนนะคะดูมันเป็นสัตว์นรกยกกำลังสองแค่ไหนนะคะสู้กับมันนะคะอย่าให้มันจับนะคะ สู้กับมันค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ